เหี้ยรถไฟเราแม่งโคตรมุตยูเลยเฮ้ย
ปืนใหญ่โคตรน่ากลัวแมนดูดิตั้งไว้อย่างเงี้ย <laughs> บรรเลงเพลงสงครามไอ้มอสหลัง มอสหลังโอ้ เนี่ยเราไปสำรวจหินก้อนใหญ่ได้ไหม
ตอนใหญ่ไหน
เอาหนังสือตก
เอา
เฮ้ยอย่าแบบ อีเฮ้ยประสาท
ไอ้มอสตามดตาม
เฮ้ยปราสาท
บุกไปลูกบุก
บุกเลยบุกเลยบุกเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเฮ้ยหมามา
เฮ้ยหมาวิ่งมามีหมาวิ่งมา
ยิงไอ้สัตว์ยิงยิงไอ้สัตว์
วิ่งมาเตรียมมาเตรียมมาเชื่อกูเชื่อกูอย่า
โดนหัว ไม่อยากขี่ม้าขาวมึงเอาไปเลยกูจะขี่ม้าดำ
ไม่ว่ายังไงก็ตามเชื่อกูให้ขี่ม้ามา
ไปมอสไปเอามาเข้าไปบ้านหรือว่าจอดมาข้างนอกเคยจอดข้างนอก
จอดข้างนอกจอดข้างนอก มึงจอดทางที่มันออกได้ดิแบงค์เฮ้ย อัด
ก็ได้
เดี๋ยวอยู่บางหน้าตรงเนี้ย
มาพร้อมละ
แล้วมึงจะชนหน้ากูทำไม
เฮ้ย เอาเรียกกระสุนหมดเอา
เอาใหญ่เหรอใหญ่เหรอมึง
เก็บเลย
อ้าวตัวใหญ่ติดกำแพงอะ
ไม่ใช่โอ้
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กถอยออกมาโอ้ย
ถอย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 
ลูกซองลูกซองไอ้สัตว์
เอาไอ้มอส
ไปดู
โอ้ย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  เฮ้ยเอาเหี้ยมึงบังกูโอ้ยของกูตกเต็มเลยสัตว์เอ้ย
ถอยมาถอยมาเราไม่รับต้องเบียดไป
โอ้พวกมึงแม่งบังกูอ่ะเหี้ยกูตายเลยไอ้บีบหลัง บีมมึงชุบกูหน่อยบีม
มึงฟ้องหน่อยพวกมึงฟ้องหน่อยพวกมึงฟ้องหน่อยพวกมึงดูหน่อยดูหน่อยทุกอัน
เออดูอยู่ดูอยู่จ้าโรจานโรจาน
เออ ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นเก็บ
อะไรมึง
โอ้
โอ้ยแม่งวิ่ง4x100โคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ย
อะไรบีม โอ้ ลำ
กูรู้ว่าไงสัตว์
อุ้ยอุ้ยหนักไปหนักไปสำหรับเราหนักไปกูชูบีมกูชูบีมอยู่ชุบ
เข้าเลย
เดี๋ยวกูยิงเอ้ย
อยู่ชุบอยู่
ไอ้เหี้ย
มาข้างนอก
อ๋อบีมลุกแล้วเก็บของบีมเก็บของ
มีแค่นี้ไงวะ
เอามอส
อุ้ยเหี้ยไม่น่าท้าเลย
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามัน
<laughs>
เออมึงเงี้ยข้างบนกู
รู้กันรู้กัน
โอ้ อย่างรวยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยข้างบนมี
รู้
ไอ้เหี้ยปืนกูหายไปไหนอะเอาปืนกู
กระสุนเหรอกูขึ้นไปเลย ก็ตกไปแถวนั้นแหละบีมทำไมอ่ะ
อุ้ยมึงใช่ไหม
ว่ามัน
กระสุนเพียบอะมอสกูบอกเลยโว้ย
โคตรน่า
ดูข้างหลังดูข้างหลังข้างหลังมา
ไม่รู้กูเก็บกระสุนก่อนเลย
โอ้ยของ แท่ง
ขอกระสุนไรเฟิลนะ
ขอเฮ้ย อ้าว
นะ
มาละ
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะมันต้องมีความสามารถพิเศษสิวะ
หมายความว่าไง
ไหนอะไรอะไรความสามารถพิเศษอะไรมึง
เฮ้ย
มันได้มีดอะ
มีอะไร
ไม่รู้
เออมีดกูหายเหมือนกันดาบอะหายหมดเลยเหี้ยชีวิต
อ๋อมีเนี่ยนะเดิม
เออ
ไอ้ดาบ
เอ้า
ดาบกับไอ้ปืนพกปืนให้กูอะ
อุตส่าห์ดีใจอ่ะ
เฮ้ยใครมาเอาไอ้เชี่ยนั่นคือกูหว่าโอ้ยตกใจเลยสัตว์
อ้าวเฮีย
ตายเหี้ย
กลัวเกือบยิงแม่งเกือบยิงม้าแม่งตายเลย กูวิ่งมาแล้วตกใจเลยเฮ้ย
มึงไม่ดูอ่ะมอส
เก็บไว้เก็บไว้เก็บเลยเก็บเลยเก็บไม้หมดเก็บไม้หมดเก็บไม้หมดข้างหน้าเป็นแคมป์แล้วเราค่อยขี่ม้ากลับมาให้มึงเข้าใจที่กูพูดไหม
โอ้ยกูเข้าใจอยู่แล้วมอสเอ้ยพวกมึงอยู่บนรถไฟไปเลยกูไปแล้วกูเข้าเมืองแล้วกูคือ
ไม่มีความพันไอ้สัตว์
city hunter
อะไรกูรอส้นตีน
โหแล้วมึงเอาอะไรเดี๋ยวเทพีมาติดเต็มข้างรถเลยเนี่ย
เหี้ยละ แมนมันล้างไม่ดี เฮ้ยอันนั้นของกูกูจะขาย
กูได้ขี่ม้ากลับมานะทุกคน
ถ้าตายแล้วของมันหายมันแบบไอ้บีมอ่ะ
มีดกูหายดิไอ้เหี้ย
ของมันหายไหมอ่ะ
จะตายของหายไหมบางครั้งอ่ะมันก็จะบักหายลงไปในพื้นนะ
โอ้โห
แสดงว่าไอ้บีมแม่งบั๊กหมดเลยอะดิ
เฮ้ยสวยจัดอะไรนะ
เออ เราจะอัปเดต
ขี่ม้าไปตรงไหนนะ
ตรงปราสาทเนี่ย
ไปทำไมอ่ะ
ไปเอาของ
เราก็เอามาหมดแล้วนี่
ยังไม่หมดเชื่อกูเฮียมันมีมากกว่านั้น
A few moments later.
ไอ้พวกนี้แม่งงานดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ของแม่งหายหมดเลยเฮีย
กูบอกแล้วมันหายหมดแล้วกูไปเช็คแล้ว
กูดูว่ามัน ที่หมาหมูหมานี่หายหมดเลยเฮีย
<laughs> กูหิวเงินนะมอสทำไงได้วะ
แม่งเล่นเพลงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรข่าวปล่อยอะ
โอ้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
ดูกูดูกู
เออมึงมาหากู
เอ้ยอ่ะดูกูดูกูดู
ไหนไหนไหน
ลิงก็ฮู้
อะไร
เราไม่เจออะไรเลยเหรอเนี่ย
เราเดินทางไปสัก50,000 เมตรเดี๋ยวเราก็เจอแหละ
กูอยากเห็นยูนิคอร์น
ไอ้มึง
ข้าง
มัน
นั่งเงียบไอ้เหี้ย
หน้ามีแคมป์ข้างหน้าแคมป์
ถ้ามึงให้กูตีนะบอกให้เก้าอี้มึงมีให้นั่งได้กูบอกเลย
เฮ้ยหมาเต็มเลย
โอ้แม่งติด hitbox ของ object หมดเลยเฮียกูยิงอะไรไม่ได้เลย
เออเหี้ย
ป่าป่า
อ้าวทำไมไม่เดินไปต่ออ่ะ
กูเห็นหมาป่าแม่งวิ่งยิงกู นะก็เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามีค่ายอ่ะ
เอาไปแล้วลูก ออกข้างหน้านะ
เอาแมน
อ๋อ
เฮ้ยแมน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 
แมนเรือแมนลงไปแล้วไอ้เหี้ย
ตัดไม่พูดเลย
นานตาย
โอ้ตาย จู่ๆไอ้บีม
เอาไอ้บีบลงไปตายคนนึงแล้ว
ชุบหน่อยบิ๊บ
เฮ้ยมา
เชี่ยแม่งสปาวข้างๆบีม
เอาต้อง เฮ้ย
ว้าย
ตายแล้วตายแล้วเอาไอ้เหี้ยมันบังรถมันบังหน้ากู
เลย
ลงมาช่วยกูลงมาช่วยกูหน่อยกูช่วยแมนทุกคนทุกคน
อุ้ยอะไรวะไปวะมาวะ
<laughs> ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นกัน
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้แมนลงไปทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ตกใจหมดเลยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ที่อะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยเราก็ลงไปเก็บหมาเอาไปขายเลยเนี่ยได้เยอะได้เยอะ
เออเจอกันเพื่อนเจอกันเพื่อน
อ้าว Dash you leave me you leave me Dash
ลง หมาป่าเลยแล้วนะ
I have no choice son you leave me Dash
ซื้ออีกข้างนึงดิเนี่ยซื้ออีกข้างนึง มีสองข้างเลยเห็นไหม
เหมือนกันบ้านต้องซื้อสองข้างแล้วป่ะเนี่ย
ใช่ซื้อสองข้างเลย
ซื้อสองเลย
ซื้อหน่อยดิอันนึงอ่ะไอ้แม่ซื้อหน่อยอันนึง
เอาไหนเอาไหน
ซื้อซ้ายหน่อยซื้อซ้ายหน่อยซื้อซ้ายหน่อย เรียบร้อย
มึงเตะหมาอย่างงี้เหรอเหี้ยเรียกเหรอ
ก็กูจะโยนให้พวกมึงเอาไปใช้อ่ะ
ใครไม่ติดทะเบียนรถไว้ไอ้เหี้ยที่ผมเนี่ย
<laughs> เอาไปใช้เลยดีแมนเนี่ยอะ
เออตาที่แล้วที่มึงเล่นอ่ะรถมึงสวยแบบนี้ป่าวะกูถามหน่อย
ไม่ตัวหรอกเหี้ยกูจะโดนเมื่อกี้เราตอนนั้นเราจะโดนด่าว่าเป็นแบบขายของเก่าอยู่เลยนะเพื่อน
50 โลละ
ฮะ
เฮ้ยนี่เจอแล้ว
นี่แหละลงนา
อะไรอ่ะ
โรงงานนี่ไม่ใช่โรงงาน
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เครื่องเหี้ยอะไรเนี่ยน่ากลัวใช่ไหม
เราจะปลุกแฟรงเกนสไตน์
อ่ะ
เพื่ออะไรวะ
กูมีสมอง
มึงดูหน้ามึงดูหน้าดีหน้าคุณโง่เลย
เนี่ยโคตรโง่
เฮ้ยนี่กูเจออันสุดท้ายนี่
พวกมึงไปเปิดเครื่องไม่ควรกินนะครับอยู่มึงอยู่ซื่อๆ
เอามืดแล้วอ่ะ
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
ไอ้เหี้ยมืดอะไรมืดฟ้าผ่ามืดฟ้าผ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ขอไฟหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูได้ขอไฟ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ว่าไม่ได้ใช้ไฟดี
กระบาดเลยแล้วทำไมไม่เข้าข้างในไอ้เหี้ย
มอสมึง
ต้องฟ้าผ่าไปยืนข้างนอก
พวกมึงนี่ฉลาดจริงๆ
มาแล้วมาแล้ว
ตายแล้วอ่ะ
ไม่ตัวอะไรวะนะ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์
ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์
มันคงจะไม่เกิดข้างในใช่ไหม เอาเหี้ยยิงติดไอ้มอส กำลังพระเอกเลยกู
แม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไม่มีด้านข้างด้วยเหรอ
มันมาจากด้านนี้เลยพี่
วิ่งมาจากไหนวะ
แม่เท้าแล้วเนี่ย
เล่น รอรู้แล้วแฟรงเกนสไตน์ก็จะหายไป
ไม่หายไปเลย
มันชื่ออะไรทุกอย่างไม่เราแต่กูลืมชื่อมันแล้วระวังนะเลยฟ้าผ่านะเลยระวัง
เฮ้ย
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 เอายังไม่จบอีกเหรอ
เฮ้ยฟ้าผ่าแล้ว อ้าวพี่เฮียผ่าสายล่อฟ้า
แม่งกูว่ามึงอยู่ข้างในดีกว่า
ปลุกเลยปลุกเลยกูยิงปลุกเลย
กูเชื่อเอางี้ดีกว่า
หลังมอส
กูเชื่อใจใครได้บ้าง
กูเองอ่ะ
ไม่ได้
มึงใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะกูจะให้ปืนกระบอกสุด infinity กับมึง
สุด infinity
ไม่สุด infinity แล้วมันก็จะโหดหน่อย
อะไรมีปืน
สุดจริง
ล่างผมคมล่างผมคม
ที่โหด มีปืนที่โหดกว่าไรเฟิลกูอีกวะแม่หลัง
ยิงแล้วฟ้าผ่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวรู้ไอ้เหี้ย
ไหนไม่เห็นตื่นเลยปลุก
หลังเข้า เมียมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงปืนมึงนี่ไงน้อง
ปืนเลกันเก็บ
มันได้หนีไปแล้วมึงเห็นรอยตีนมันไหม
อ้าว
เฮ้ย
หาย
แล้ว
หนีไปได้ไงวะกูยืนอยู่ข้างหน้าแท้
โอ้ อ้าวเฮียกระสุนจำกัดอะไรวะ
เฮ้ยกระทู้
ๆไม่ขาดแล้วเราจะเจอมันได้ที่ไหนอ่ะอ๋อ
ไอ้รอ
อ้าวไม่รอคนเลยเอ็มอสไม่รอคนเลยอ๋อ
เหี้ย
อ๋ออ๋อ
เหี้ย
เฮ้ยยิงรถกูยิงรถกูอยู่ไหน ยิงรถกู
เอารถไม่หยุดด้วยเอา
เอาเฮ้ยจอดก่อนพี่จอดก่อน
ไอ้หมอส
เล่นอะไรเนี่ยบอส
ไอ้สัส ขับรถไม่เบรก
เดมอน
ไงเพื่อน ตกรถตกรถตกรถ
ไอ้บีมหยุด บีมหยุด
โอ้
กด S ไงไอ้เหี้ย
ยหมอ
W S D อะบีมมึงนี่แม่งขับรถไม่เป็นเลยว่ะบีม
One eternity later.
รถกูนี่เท่จริงๆเลย
ไม่เห็นใหญ่เลย
เอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหนอะ
กูยังไม่ขึ้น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 ใจเย็น
ขึ้นละอ่ะกูขึ้นละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงอะไรวะ
อะไรอะไร
กูตังกูตังกู
จะเอาตังค์กูไปอีกก็ไม่ใช่ก็เอาเถอะไอ้เหี้ยกูป่า มึงเข้าใจไหมว่ากูเอา กูบอกแค่เย็นมึงก็สนกูดีเฮ้ย
ก็เอาไปไม่ใช่เหรอ
เหี้ยมึงดูเลยเหี้ยเพื่อนเราไม่งาสิงสัตว์อะ
ไอ้มอสแม่งสอดใส่ซอมบี้เมื่อกี้
ฮะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะมอส
เฮ้ยใครเตะสเน็กออนกูตกรถไฟไปไหนแล้ววะเฮ้ย กูกวนตีนเหรอ มึงซื้อกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะตังค์กูเหลือ4 บาทหน้าหนัง
กูไม่ได้ทำไม่ใช่กูแค่กูขำไม่ได้แปลว่ากูทำนี้
เดี๋ยวกูสเน็กออน
ตัวไหนตัวไหน
ไอ้โพเอ้ยไปไหนไปไหน
ไม่ไหวแล้วกูช็อตไปแล้ว
เอารถไฟไปรถไฟ
ไอ้ตาขับรถไป
เอ้ยกูไม่ได้ทำ
ไหนไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนกู
เฮ้ยมอสหยุดอย่าถือมอสอย่า
ไม่กันเลยครับ ตัวไหนตัวไหน
วางก่อนมอสวางก่อน
กูไม่ไปกูคืนซื้อไปกูคืนซื้อไปกูคืนเดี๋ยวนี้
วางก่อน กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำมอสบางทีมันต้องใจเย็นๆนะฟัง
ต้องมี4 ขวดต้องมี4 ขวดที่หายไปขวดนึงใครเต็มไป
ว่ามันมีคนหยิบไปมันมีคนหยิบไป
กูไม่รู้ว่ากูมาคืนกูดิ
ไอ้ตาไปซื้อดิ
มีควรแล้วครับมึงตาบอดครับ
โอเคเฮียเพิ่งหยิบมาสินะโอเคกูเจอตัวลายแล้ว
เราจะไม่จอดนะครับจนกว่าจะถึง
จะถึง
8 เมตรนะ
จุดที่ไอ้นั่นอยู่
One minute later.
เดี๋ยวลาแล้วฉันจะเรียกม้าตัวนี้แล้วกันเฮ้ยอันนี้เมืองใหญ่นี่ใช่ไหม
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เฮียกูมีวิธีของกูเฮียเชื่อกูป่ะ โอ้ยเฮียเจ็บ
มันเกิดการนะครับ
กู
ไอ้มอสทำอะไร
โอ้โห โอ้โห
มอส
เฮ้ยซอมบี้ใส่หมวก
ไอ้มอสไม่ยังเอา
ไอ้มอสมีตู้เซฟมอสมีตู้เซฟ
เออนั่นเอาเลยเลยกูเห็นไหนว่าใครบอกว่าเจออะไรวะใครมันเจอเหมียว
ไหนวะแบงค์ โอ้ย
รหัสขอรหัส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 
กูไม่บอก เก็บไว้รู้คนเดียว
โอ้ยติดโอมีแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยเฮียเฮียเงินก็เสือกใช้ด้วยกันเสือกจะอมมันคนเดียวอีกเยอะ
เฮ้ยเสียงหมาหอน
ไม่ใช่ฟ้าผ่าไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งสปาวข้างหน้า
โอ้ย เชี่ยอะไรตีวะ
เสียงอะไรมาวะ
โอ้โหเหี้ย
ไต่มันไต่ขึ้นมาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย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 
ติดเกาะมึงหมดเลยมอส
โอ๊ย โอ๊ยใครมียาบ้างครับใครมียาบ้างครับ
มีครับมีครับ
เออปืนกูไม่หยุดยิง
ยาครับยา
อุ้ยปลาได้ไก่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตี 5ทุกคนออกมาเดินเพ่นพ่านเลยละ
ไม่น่าดีมั้งมอสมอส
ตาย
มองกูชุบมือมองมา
เอออยู่มีกระสุนปืนโทรเลตอยู่ในนี้
มอส snake oil มันเป็นเชื้อเพลิงได้ป่าวะ
มึงจะทำเชี่ยอะไรเนี่ย
มันเป็นออยอ่ะไอ้เหี้ยกูว่ามันน่าจะเป็นได้นะเว้ยเพื่อน
มึงเก็บมาไม่ได้ถุงเหรอ
คนละครบคนละครบไปเนี่ย
ครบ
ครบ
แม่อยู่ไหนแม่อยู่นู่น
นับคนดินับคน
หนึ่งสองสามสี่
เหี้ย
5 6
อืม มาห้าไอ้เหี้ยนับได้หก ม้าขายไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ยขึ้นมา
โอ้ยครับ
โอ้ยเอา
มอสมา มอสมามาตายมาตายไป
ระเบิดไปเลย
อุ้ยเอาตายไปเลยตัวหนึ่ง
แม่งน็อกเลยอะม้าขาวอะ
มามา
เอาไปขายเลย
โอ้ยคือเหี้ยดี
ขายแล้ว
เออ
ว่า
ตัวนี้อยู่กับเรามาตั้งนานนะเว้ย
กลายเป็นเชื้อเพลิง
อย่างงอแง
อะไร
โวกเวกโวยวายทำไมวะ
แล้วเวลาคือ
ที่มึงส่งที่มึงส่งมันไปที่เกิดใหม่ดีๆไม่ใช่ไหมได้ไหมเหี้ย ไม่ใช่ที่ในเตานั้นนะแม่งบัดซบเกินเหี้ยไอ้ใครเอากล่องกระสุนไปยัดไปในนี้วะ
กูเอง
ไอแมนครับอ้าว
กูไม่ได้ยัดไอ้เหี้ย
<laughs>
2 hours later.
เดี๋ยวขอไปซื้อกระสุนก่อน
รถเลยเฮีย
เอาเป็นโจป่ะจ๊ะ
เอ้ยเอา
อ๋อ
ใครขับรถวะ
เกมเล่นโคตรนานนะให้ตายเลย
ไอบีมครับ
โอ้
เอาเป็นโจป่ะจ๊ะ
เอามอส
แม่
หกตัว จันเจ้า
ขอข้าวขอแกง
เฮ้ยเฮียโจร
มอส
เอ้าไอเฮียต้นหมู่บ้านมึงไม่แวะกันเหรอ
อะไร
เสียงกูดังขึ้นยังเนี่ย
เตือนแล้ว
เมื่อไหร่เราจะ80,000เนี่ยเราจะ80,000แล้วทุกคนเรามา70,000แล้ว
4,500 แล้ว5,000 เมตรก็80,000แล้ว
โจร
แล้วเราจะได้เจอพวกนั้นมันไอเจอแฟรงเกนสไตน์ในกูสาเรียกมา
เจอ
นี่เข้าหัว
เยี่ยม หน้าที่พี่เองน้องข้างหลังรถอะ
ถ้ากูสามารถบังคับให้รถไฟเร็วได้ขนาดนี้ก็เป็นบุญตาแล้วเพื่อน
ที่อะไรยิงรถวะ
อยู่
โอ้ย
ลง
อุ้ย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 
ลงทำไมลงทำไม
ไม่บอกไม่ให้หลบ
ตายหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือด่านสุดท้ายเหรอ
เออด่านสุดท้าย
ตายสองอ้าวกูได้ใช้ปืนหน้าเรือกูแล้วมา
คนหยิบม้าไป
ยิงโดนไหมน่ะ
โดนเนี่ย
เก็บตัวบนกูเก็บตัวบน
มึงอย่าไปกดไอ้นั่นนะอย่าเพิ่งไปกดนั่นนะโอเคป่ะ มึงเชื่อใจมึงพวกมึงได้ไหมว่าอย่าไปกดตัวซีตัวนะอย่า
กดอะไร
กูไม่กดก็ได้กูไม่กดก็ได้ตอนแรกจะกด
กด
กดอะไรอ่ะ
นะหมายความว่าไงว่าอย่ากดเฮ้ยว่ากูไม่กดก็ได้คืออะไร
ก็ไม่กดก็ได้ไงหมดแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ก็ได้ มึงทีนี้ใจเย็น
ปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มอะไรอ่ะ
อะไรมอส
เฮ้ยกู
แรมพี
อยากเก็บภาพทรงจำไอ้รถคันนี้ด้วยว่ะ
ก็ถ่ายรูปรถดิทุกคนแอค เอาชีสเอาสัมภาย
ทำไมมันถ่ายอย่างนี้วะ
3 2 1
อะไรอยู่วะไอ้เหี้ย
คงได้แล้วล่ะโอเคเราไปกดนี่กันดีกว่า3 นาทีทุกท่าน
3 นาทีโอ้โห
แนวระวังปลอดภัย
มาแล้ว
นั่นเหรอ
ยิง
ไหนอะไร
ไอ
รอไป จะวิ่งแบบวินล็อกวิ่งมาหาพวกมึงทีละตัวเลย
แล้วกูเก็บปืนใหญ่ไว้ตอนไหนนี่
ตอนสำคัญป่ะ
กูไม่รู้มันสำคัญตอนไหน
ตอนที่มันชิบหายแล้ว
กด E กด E เพื่อยิงกด E เพื่อยิง
ตอนที่มันชิบหายหมดแล้วอะต้า
พอดี ไอ้มันกระจอกจังวะ
มันแค่บอทอะต้า
เราขึ้นไปใช้ปืนใหญ่ข้างบนได้ไหม
ขอนัวๆกว่านี้ได้ไหม
เออมันน่าจะใช้ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่ฐานโจรซอมบี้นั่นยังใช้ได้เลย
กูไม่ประจำปืนใหญ่แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ประจำรอนประจำก่อนมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีหามาไอ้เหี้ย
ผีห่าโยธยาใครยิงปืนใหญ่ยิงไปเลยเหี้ยกูไม่เอากูไม่เอา
เอาซับ
โอ้ยทำไมกูขี่ไม่ได้วะ
อ๋อไอ้แฟรงเกนสไตน์
เฮ้ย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 ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ล่อมันออกไปหน่อย
โอ้ยมันปลาเหี้ยอะไรมาเนี่ยผีห่าซาตานได้ไหม
โอ้ยตัวดำเลยเหี้ย
ผีห่าวิญญาณหลอนผีห่าวิญญาณหลอนผีห่าวิญญาณหลอน
Take this
ตายตายตาย
ตายห่าและผีห่าโยธยา นี่กูแจกให้มึงอันเดียวเลย
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ฮะจบแล้วเหรอแค่เนี้ย
ใช่บีม
ดีแล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วนี่อะไร
เราจบนี้แล้ว
อันนี้ฮะที่มันปลามา
เฮ้ยน่าเกลียดอะ
มันปลา
อะไรอ่ะ
แต่มันอีกตั้ง1 นาทีนะเว้ย
สายล่อไฟปั่นหินไว้
เอาละพวกมึงดู
ไอ้ลูก
ดูเลย เฮ้ย
ใครจะไปก็ไปก็ไม่อยู่นะ
เฮ้ย เอาไอ้บีมไอ้บีม ศพกระเด็นนี่
สนุกจังเลย
ว่าแล้วหมอต้องเล่นงี้ดีนะกูเก็บระเบิดไว้ในตัวอีกลูกหนึ่ง
แล้วไปยังอ่ะเราต้องเดินหน้าเฮ้ย
อ๋อ เอา
เกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วไฟออกมา
เอาแล้วรางอยู่เนี่ย
เอ้ย
ไปถ่ายรูปรถไฟเลย
เอาแล้วรางอยู่เนี่ย
เรือไฟเลย
เอาเว้ยแมนชัยชนะของเราเอาเว้ย
นี่
ไอ้เหี้ยภาพยัง
ซ้ำแม่งซ้ำศพ
เอาเว้ย
สวยอ่ะ
ไอ้มอสยิง
อ๋อ
เฮ้ยรถไฟ
เฮ้ยอภินิหารจัด
เนี่ยเออดีนะไอ้ที่เนี่ยมีค่าแค่นี้แหละดีนะ ไปไหนละ
แหมมอสทำไร
โอ้ยน้ำยาศักดิ์สิทธิ์
เอ้ยมันเขาดาวอะไรอ่ะ6
เฮ้ย
5 4 3 2
ก็ตกเขาล่างอยู่เลย
แล้วถ่ายรูป เอ้า จบแล้วทุกคนโอ้ย
กู
ทำอะไรพวกนี้อ่ะ
ยิงปืนได้อยู่เลย
จบแล้วเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ซีรีส์ tekxnine กับเกม
เราไม่ตอบ
Dead Rails ก็จบแล้วนะครับขอให้ทุกคนติดตามต่อนะครับว่าซีรีส์ต่อไปเป็นอะไรนะแต่บอกว่า Roblox แน่นอน